สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยครับใกล้ถึงวัน โชคลาภเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ ทางช่องจะมานำเสนอตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ นำไปพิจารณาดูอีก ก็แล้วกันครับยังพอมีเวลาอยู่ สำหรับงวดนี้ครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นชุดตัวเลข เป็นเลขดังตามกระแสนะครับ กระแสไหนมาแรงนะครับก็ทางช่อง พอหาได้ก็จะหามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เริ่มที่ชุดแรกครับ เลขประมูลครับ16 กุมภาพันธ์ 64 ชุดฟันนะครับ ฟัน1 1มาแน่นอนครับ3ตัวมี918 917 913 13 15 17 18นะครับ มาชัวร์เราขอก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าใครเป็นผู้ออกมาครับนี่ หนุ่มขอนแก่นนำมาฝากก็ นำไปพิจารณาดูครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับไม่รู้ว่าจะพอหาได้กันอยู่หรือเปล่านะครับเป็นเลขดังของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ชุดเด่นนะครับก็มี10นะครับ4ตัวนี่ก็ให้5 4 1 0มาเลย ก็มาจับคู่3ตัวก็เป็น5 4 1 4 1 0 1 0แล้วก็5 4ครับ ท่านใดชอบตัวเลขอื่นก็ลองจับกันดูนะครับแม่น้ำหนึ่งให้มา4ตัวเลขนะครับ5 4 1 0ใบนี้ครับหวยไทยน้าสมรฟันขาดนะครับ16 กุมภาพันธ์ 2564 3ตัวให้824ชุด2ตัวให้82 84 24นะครับเน้น24จัดว่าเด็ดทะเบียนรถลุงป้อม93 02 302นะครับเลขทะเบียนรถ7กไก่รอเรือ9302ครับก็ นำไปตัดเล่นดูครับ10เลขดังแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะครับก็มี6 4 1 4 1 2 8 9 6 7 2 6 8 4 6 5 1 1และก็28มาดูหวยดังคำชะโนดกันบ้างครับ16 กุมภาพันธ์นะครับหวยดังคำชะโนด5659นะครับ ชุดนี้ในหลวงเสด็จบำเพ็ญพระราชกุศล วันคล้ายวันเกิดเจ้าคุณพระสินีนาถนะครับ26 มกราคม 2528 ก็ตัวเลขรถพระที่นั่งนะครับ9904ครับก็มาตัดเล่น999กับ04นะครับอายุ36 ปี ทะเบียนรถพระที่นั่งนะครับ9904อันนี้ก็เป็นใน โลกโซเชียลนะครับที่เขาทำเป็นคลิปของวิดีโอ ของหลวงปู่เดือนชัยมานะครับก็นั่นแหละครับตัวเลขตามที่เห็นนะครับ ก็มาดูแม่น้ำหนึ่งอีกใบหนึ่งแล้วกันครับ ชุดนี้ที่ให้เพิ่มเติมนะครับ ก็ส่วนตัวชอบนะครับแม่น้ำหนึ่งโพสไว้ชอบ21อะไรเนี่ยครับประมาณนี้ฟัน0นะครับก็ชุด2ตัวมี 0 1 6 9 6 7 5 1 5 0 9 7 5 1 0 6 7 9นะครับ ก็ลองไปนำไปพิจารณาดูครับ มาดูชุดนี้ครับล่าเลขเด็ดวัด เขาวังทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ชุดตัวเลขก็มี4ชุดดังนี้ครับมี60 68 90และก็98เลขลับกองสลากนะครับเป็นเลขลับเฉพาะกองสลากห้ามเผยแพร่เด็ดขาด ประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2564ครับมี13 14 36 37 51และก็52เลขลับกองสลากเหมือนเดิมแล้วครับแต่ใบนี้ก็ให้ดูย้อนหลังด้วยงวดที่แล้วก็เข้า ล่าง97นะครับ วันนี้ก็ดูเป็นแนวทางนะครับตัวเลขที่โพสต์มานะครับ13 14 36 37 51และก็52ครับ ก็ฝากท่านผู้ชมมาดูเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ลองให้ดูของบ้านไผ่เมืองพลกันบ้างครับวันนี้ให้13 2 3 5 3 6 3 1 4 2 4 5 4แล้วก็6 4มาดู3ตัวของเพชรไพลินกันบ้างครับ ห้อง VIP รับเฉพาะนะครับได้ตัวเลขมาแล้ววันนี้เด่น9นะครับบนวิ่ง9มา1,000,000%นะครับ เลขข้างบน ส่วนชุด3ตัวจับให้6 9 5นะครับและก็2ตัวก็95มาปิดท้ายคลิปวิดีโอกันอีกครับกับสำหรับตัวเลขนะครับ ที่ได้จาก อยู่ช่อง YouTube นะครับก็เป็นตัวเลขนะครับ แนวทางนะครับก็มีชุดตัวเลข3 4 3 9 4 8 4 9 6 5 1 9 4 0 1 1 4 8 7 3 6ก็ ฝากไว้ดูเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมก็ อย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับก็ท่านชอบตัวเลขไหนอยู่แล้วก็นำไปพิจารณาลงทุนกันนะครับสำหรับ ท้ายนี้ก็ขอให้ ท่านผู้ชมแฟนคลับนะครับมีโชคถูกรางวัลกันทั่วหน้ากันทุกคนนะครับ ขอจบคลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ